ม
แล้วหนูก็ไปฝันว่ามันอะเอาไม้วิ่งไล่พวกเราพวกเราก็วิ่งหนี
จริงปะ
เพราะว่า เชลดอนไม่ชอบกินผัก
แต่ว่าเชลดอนชอบกินไข่ไก่ เป็นห่วงขอบคุณนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะไม่ได้เป็นห่วงแต่อยากเป็นแฟนตรงนี้เหรอคะพี่ชัย
เราลงตรงนี้ดีกว่าเราจะได้ขึ้นไปกินกาแฟก่อน
อ่ะโอเค
สักคนละแก้ว
ฝากพี่ซันทีมาไลฟ์ก่อน
พี่ชายคะหนูเป็น เชลดอน
ต้องใส่แมสด้วย
เปล่าค่ะหนูบอกเฉย
นี่ไงเห็นไหมเลยต้องมาไลฟ์บอกว่าวันนี้พี่ฟ้ามีงานกับ Top 10 Miss Grand Thailand ที่โชว์ดีซี
มิสแกนไตลั่น
มาหากันได้นะงานเริ่มเที่ยงนะคะถึง4 โมงเย็นเป็นงานแบบ meeting ของหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ แต่งตัวเท่ปะ อุ๊ย เซ็กซี่ไปไม่ดีละ ก็ต้องมีกันบ้างคนเรามันก็ต้องมีเซ็กซี่กันบ้างแหละ
สีขยี้ใจว่า
เปล่าหรอกไม่ใช่อะไรนะใส่เสื้ออย่างที่บอกว่าใส่เสื้อนี่ไม่ได้เลยเพราะว่า ตอนนี้ ผดขึ้น
พี่ข้างหลังมันมีกระติกน้ำไหม มันมีน้ำอยู่ไหม
พี่ซันแกะหน่อยได้ไหม
ไม่มีของกินอะไรใช่ไหม
เพราะน่าจะเริ่มซ้อมคอนเสิร์ตกันแล้ว นัด10 โมง อิงฟ้ามา10:30เย่ อยากได้แว่นนะพูดถึงอะแต่ว่าไม่ต้อง ใส่แมสเนี่ยจบ อ้าวเขาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วสิ พี่ฟ้าเปิดน้ำก่อนนะฟ้าจะกินน้ำอะไร
อ้าวทำไมไม่ไปซื้อสตาร์บัคอะ
ไม่จะกินโค้กไหมหรือว่าจะกินชาไหม
ขอน้ำเปล่าดีกว่า เป็นสิว
อันนั้นไปอย่างเดียวใช่ไหม
แสดงว่าเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มแล้ว หยุดมองหนวดไม่ได้
เอากี่ขวด
คนถามว่าทำไมถึงไว้หนวดเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ <laughs> โดนอีกหนึ่งแมตช์ หวานหวาน เข้มๆดิ ขอดูท้องฟ้าหน่อย สู้ๆนะคะพี่อิงขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ไง ท้องฟ้า ไอ้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี โอเคปะ ขึ้นให้เยอะแยะไปหมด ไม่น่ารักละ ปากก็แตก จริงๆเราก็เป็นคนกินน้ำเยอะนะ ทำไมปากแตกวะ ท้องฟ้าไหน แรู้นะไอ้พวกเต้า ทะลึ่งว่ะ ไม่คุยด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไม่ชอบคนทะลึ่ง เจอกันค่ะพี่เดือนเจอกันครับผม ตอนนี้ครูด่าแล้ว นัดอิงฟ้ามัน10 โมงเนี่ยนี่10:30แล้วยังไม่ถึงอีก บอกเลยหนูไม่เคยทำให้ครูผิดหวัง ถูกไหมถ้าหนูมาเช้าเนี่ยครูจะต้องตกใจ แต่ถ้าหนูมาเลทหน่อยๆเนี่ยครูก็จะนี่แหละ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไลฟ์เมื่อวานก็คือเป็นเต็ม TikTok ไปหมด บางคนก็เอาไปตัดเป็นช็อตสั้นๆ แล้วก็ ไปทำหนังกัน บางทีประชากรใน TikTok เนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นผู้กำกับหนังได้เลยนะ แล้วก็ โอเคซึ้งใจน้ำตาไหลแล้ว มันอะไรกันนี่ เบาได้เบานะทุกคนเบาได้เบา พี่ซันสั่งให้หนูหน่อยได้ปะ
จะอีทอะไร
เอาชาเขียวปั่นหวานน้อย เราหาที่นั่งกันก่อนดีกว่า ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี ชอบอันหนึ่งที่บอกว่า ทำไมออกอะไรก็เห็นว่าออกรายการนู้นรายการนี้ก็บอกว่าเป็นพี่น้องเอ้าก็เป็นพี่น้องสาวจะให้บอกเป็นอะไร ฮะ เดี๋ยวเจอเสียเบิ้ม ก็เป็นพี่น้องอยู่จะให้บอกว่าอะไร ทุบซะดีมั้ง เดี๋ยวต้องเรียกแม่รัตนามาช่วย หรือไม่คุยด้วยดีกว่าไม่เล่นด้วยดีกว่า คนเข้าใจอะไรยากไม่เล่นด้วยดีกว่า ฮาย ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย เสื้อสวยเป็นเสื้อสปอนเซอร์ค่ะ ถ้าเนื้อทั้งตัวตอนนี้มีแก่ของสปอนเซอร์และของแฟนคลับ <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เห็นไหมเห็นผดปะ น่ากลัวมาก เป็นตรงนี้ก็เป็นกรงนี้ น่าจะเป็นช่วงตอนที่ซ้อมเต้นหนักๆ แล้วก็เหงื่อออกแล้วคันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พ่ออย่าดุแดงไม่ดุหรอ พี่ดุนะหนูไหวหรอ พี่ดุนะ หนูไหวหรอ ถ้าหนูไหวพี่ก็ไหว แต่ถ้าหนูไม่ไหว <laughs> มันเป็นคนไม่ดีนะนี่เป็นคนทะลึ่งนะเป็นคนไม่ดีนะเนี่ย ไม่คุยด้วยแหละ ไม่คุยกับเสียเบิ้มแหละ สายแล้วยังมานั่งสั่งสตาร์บัคอีก โถ อิงฟ้า ตายแล้ว โดนแน่ ขึ้นไปโดนแน่ ก็ชิว ชิว ขึ้นไปก็ อิงหลอดอะ มันก็เลยแบบค่อยๆจางลง ก็ผ่อนน้อย พี่โมสวัสดีฮะ กางเกงสวยใช่ พี่ฟ้าใส่กางเกงซ้ำ2 วันแล้ว กางเกงยีนเขาไม่ซักบ่อยเดี๋ยวเสียทรง เอ้า
น้ำส้ม
ขอบคุณค่ะ
พี่สั่งมา
อะไรมาใหม่อ่ะ
รีบมา <laughs> เดี๋ยวไว้เลยที่ข้างหน้า
เลิศ เดี๋ยวเจอกันฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่สั่งให้
วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้านะ
เพิ่งไปถ่ายมา
ดี ทำดี
ถ่ายมาเมื่อวานสวยด้วย
ทำดี นี่คือพี่ เดือนนะ คนที่ทุกคนเห็นรูปสวยๆ มาจากพี่เดือนนี่แหละ สิวปูด
วันที่6เอาอีกไหม
อะไรคะ
อร่อย
หนูกินน้ำส้มหนูจะปวดอึไหม จะปวดอึปะ
เมื่อวานเราไม่ได้ลำโพงมา
ใช่กางเกงยีนเขาไม่ซักกัน พี่ฟ้าว่าจะเอามาใส่สัก6 รอบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซัก เหมือนง่วงเลย <laughs> ไม่เหมือน ง่วงพูดตรงๆเอาอะไรมาเหมือนมันคือง่วงเลย ธรรมชาติแบบง่วง อยากตั้งกล้องนะ ตรงไหนดีวะเพราะว่าเริ่มเหมื่อย หาที่เอ้า อ่ะพอจะตั้งกล้องน้ำได้แล้ว จบ สักหน่อยหนึ่งอะให้ได้ตั้งว้ายเซ็กซี่อีกแล้วตายแล้ว เอ้า พี่ขวัญก็มาแล้วไหนอยากดูท้องฟ้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยวให้ดู ให้ท้องฟ้าช่วยดู บ้าอย่าไอ้พวกทะลึ่งทั้งหลาย โซโดนซี
ถ้าเราซื้อแก้วเยติสตาร์บัคมันจะหายปะ
หาย
อ่ะงั้นไม่ซื้อละ
เพราะหนูไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ไป
ไป ขอตั้งกล้องปั๊บ ทำไมอ่ะ
หายแบบไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยเหรอ
ใช่แล้วเอาแมสไปไว้นู่นอีก โบกมือให้พี่ขวัญไง ไปก่อนนะ มาไวแท้ มาไวกันแท้
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
คณะตัวป่วน ขอบคุณค่ะตายยังไม่ตื่น
ที่มาของคำว่ามาพร้อมพระ
เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวไปซ้อมคอนเสิร์ตก่อน
เราไปตรงนี้ได้ไหมอะ
ฮะ
ไปตรงนี้ได้ไหม
ต้องขึ้นตรงนี้ ใช่ ถ้าเราขึ้นตรงอื่นมันก็จะ ไม่ไปชั้น6ให้เรา
ได้ค่ะเดี๋ยวลงมาค่ะพี่
ได้เดี๋ยวลงมานะคะ โดนตามละเสียงหายปะ เสียงหายไหมทุกคน ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี คิด ไปแล้วนะต้องไปซ้อมแล้ว ต้องไปซ้อมแล้ว หนักไหมอะมาเอาสตาร์บัคมา
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจะดูอันนี้
คือตามสามคนเลย
ใช่พี่เมย์เหรอ อิงฟ้าเป็นแกงปอ
พี่แวนตามพี่หมี่ตาม พี่เต่าตามแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
ไม่มันต้องไปตรงนู้นไม่ใช่เหรอพี่ซัน
นี่เป็นเนี่ย
อะไรอะบันไดอะเหรอ
ลิฟโหลด รู้จักลิฟโหลดไหม
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไปแล้วนะ ไปของจริงละ บ๊ายบาย โดนแน่ โดนแน่แน่